เก้าหนึ่งห้าท่อน้ำซึม เอ๊ะไม่น่าพลาดเลยอันนี้ก็เปลี่ยนใหม่แต่วันนี้ตัวนี้ทำไมไม่เปลี่ยนวะวันนั้นว่าอะไรสักอย่างเลย เราเพิ่งเปลี่ยนมาบอกไม่รู้ เราก็เลยไม่เปลี่ยนนอกนั้นเปลี่ยนหมดนะ ท่อน้ำรั่วครับ เออว่ะ แต่นอกนั้นดีหมดอ่ะ เสียตัวเดียว โคตรเจ็บใจเลยว่ะ นอกนั้นดีหมดอะไรหมด หม้อ หม้อน้ำอะไรน้ำวาล์วน้ำเอออันนี้เปลี่ยนหมดนี่ยังดีหมดแล้วพอนี้ คอยเปลี่ยนเพราะวันนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจวันนั้น ทอนผุอ่ะทอไม่ผุ โอ้โหดีแล้วไม่น็อกง่ายของรถเห็นทัน ถึงอันนี้ก่อน ท่อน้ำวันนี้ใส่แล้วครับเพลาขับ นี่ล็อกแน่นแล้ว นี่เล่นแล้วสองตัวเออแล้วเดี๋ยวใส่ยางเพลาขับข้างในจบแล้ว เดี๋ยวลงลิฟต์แล้วนี่ ในเมืองครับ สี่สิบนาทีกว่าจะมา ท่อน้ำรั่วคอยก่อน